สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวคราวรอบๆลีกรวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานกันค่ะ
เรามาเริ่มที่ LA Lakers ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Denver Nuggets ในเกมเมื่อวานเนี่ย LeBron James พักอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับ
อืม
รวมไปถึงการเฝ้าระวังการบาดเจ็บในการแข่งขันแบบ สอง วันติด ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังไม่มีเดนิส ชโรเดอร์นะครับ เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยเข้าสู่โควิด สิบเก้า Protocol และก็เป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับแอนโทนีเดวิสต้องก้าวขึ้นมาทำผลงานให้เป็นอย่างดีครับ และเมื่อวานเขาก็ทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามการยิง สาม คะแนนก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับในเกมเมื่อวานทั้งสองทีมเนี่ยต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีเลยนิโคลาโยคิชก็ยังคงยอดเยี่ยมนะครับไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้เป็นอย่างดี ทั้ง สอง ทีมยื้อมาจนถึงช่วงท้ายครับ แล้วก็เป็นแทเลนฮอร์ตันทักเกอร์นะครับที่ลุยเข้าไปแล้วก็ยิงแบบมั่วๆ โชคดีนะครับที่เขายังได้บอลอีกทีหนึ่งแล้วก็เก็บแต้มได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ย LA Lakers เนี่ยเดือดร้อนเลย แล้วก็เป็นแอนโทนีเดวิสครับที่เล่นเกมรับใส่จังหวะสุดท้ายเนี่ยครับพา LA Lakers ชนะไปได้อย่างประทับใจแฟนๆในสนามมากๆครับในเกมเมื่อวานนะครับนอกจากชื่นชมผลงานของแอนโทนีเดวิสแล้วเนี่ยยังมีตัวสำรอง สอง คนทีเด็ดนะครับนั่นก็คือมาร์คกาซอลกับเวสลีย์แมทธิวครับทั้งสองคนเนี่ยลงมายิง
อือฮึ ค่ะ
สาม คะแนนรวมกันนะครับห้าลูกมีค่ามากๆสำหรับ LA Lakers ในเกมเมื่อวานครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอังเดรดรามอนที่หายไปจากการเล่นเกมบุกครับเมื่อวานนี้เป็นเกมที่แอนโทนีเดวิสเขาบอกว่าทีมของพวกเขาเนี่ยกลับมาแล้วตอนนี้กำลังกลับมาแล้วเรามาติดตามชมกันครับว่าจะกลับมาได้จริง
อืม ค่ะ
ๆ หรือเปล่ารอชมกันครับในส่วนของ Denver Nuggets นะครับก่อนเกมการแข่งขันเมื่อวานเนี่ยทางทีมได้มีการมอบแหวนแชมป์นะครับให้กับโจเวลมากีเป็นแชมป์ที่พวกเขาเนี่ยร่วมต่อสู้กันมาในฤดูกาลที่ผ่านมาครับขอแสดงความยินดีกับโจเวลมากีด้วยนะครับและแม้ว่าเกมเมื่อวานเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
Denver Nuggets จะแพ้ไปก็ตามแต่ Portland Trail Blazers พวกเขาก็แพ้ด้วยนั่นหมายความว่าในฤดูกาลที่เหลืออยู่อีก
ค่ะ
เจ็ด เกมนะครับของ Denver Nuggets เนี่ยต่อให้พวกเขาแพ้ทั้ง เจ็ด เกมเลยก็ตามเนี่ยพวกเขาก็ยังคงการันตีพื้นที่เพลย์ออฟครับแย่ที่สุดก็คืออันดับ หก แต่มันไม่มีวันเกิดขึ้นแบบนั้นแน่นอนครับสำหรับ
อือฮึ
Denver Nuggets ในขณะนี้เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อครับ
เราไปต่อกันที่การไปเยือนชิคาโกบูลส์ของซิกเซอร์กันค่ะ เมื่อวานเนี่ยซิกเซอร์นำตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะคะ พวกเขาได้เกมที่ดีของผู้เล่นตัวจริงทั้ง ห้า คน ถึงแม้ว่า โจเอล เอ็มบี เนี่ยจะไม่ได้ร้อนแรงก็ตามค่ะ บางช่วงเนี่ยนำห่างกว่า ยี่สิบสาม แต้มชิคาโกบูลส์ก็พยายามสู้ตายนะคะ ไล่มาจนกระทั่งเหลือแค่แต้มเดียวในช่วง quarter ที่ สี่ แต่ก็ไม่สามารถต้านทานความร้อนแรงของซิกเซอร์ได้จริงๆ ทำให้เมื่อวานค่ะเป็นชัยชนะเกมที่ เจ็ด ติดต่อกันของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ในยามที่เจอกับชิคาโกบูลส์แบบนี้ ตอนนี้นะคะมิเน่ดูแล้วเนี่ยความหวังในการเข้า play in ของชิคาโกบูลส์เนี่ยก็ยิ่งลิบหลี่ลงทุกทีทุกทีเลยค่ะ
แย่ครับ ในขณะที่ชิคาโกบูลส์กำลังแย่นะครับ แต่ว่านิวยอร์กนิกส์ครับคู่ปรับตลอดกาลของชิคาโกบูลส์เนี่ยกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เมื่อวานนี้พวกเขาเดินทางไปเยือนเมมฟิสกริซลี่นะครับ และก็ได้เกมที่ดีมากๆของ derrick rose เมื่อวานไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามการสร้างจังหวะยิงระยะกลางของตัวเองยิง สาม คะแนน เมื่อวาน Derrick Rose เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับในขณะที่จูเลียสแรนโดครับตัวหลักของพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ร้อนแรงมากนะครับการยิงในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีแต่ สาม คะแนนมาครับไม่ว่าจะเป็นลูกยากๆมุมข้างยิงจังหวะ step back เรียกว่าทำได้ดีจริงๆครับสำหรับการยิง สาม คะแนนของจูเลียสแรนโดในฤดูกาลนี้ก็เลยทำให้เกมของพวกเขาเนี่ยดีอย่างต่อเนื่องเมมฟิสกริซลี่พยายามยังไงก็ยังกลับมาไม่ได้ครับจามอแรงครับผู้เล่นอันดับหนึ่งของทีมเมมฟิสกริซลี่เมื่อวานยิงไม่ดีเลยครับไม่ว่าจะเป็น สอง หรือ สาม คะแนนก็ตามหัวเสียทั้งเกมประกอบกับหงุดหงิดในการเป่าของกรรมการ
อืม
และในช่วงท้ายเกมครับโค้ชเทเลอร์เจนกินและก็ตัวของจามอแรงเองเนี่ยโดนฟาวล์เทคนิค สอง ครั้งนะครับก็เลยต้องออกจากเกมการแข่งขันไปครับเมื่อวานหัวเสียมากๆ
อืม
เป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมของนิวยอร์กนิกส์อีกครั้งหนึ่งครับชัยชนะเมื่อวานของนิวยอร์กนิกส์เนี่ยนะครับทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยไม่ว่าในฤดูกาลที่เหลืออยู่อีก เจ็ด เกมเนี่ยจะแพ้ยังไงก็ตามครับทำให้ฤดูกาลนี้ทีมของพวกเขามีสถิตินะครับชนะมากกว่าแพ้เป็นฤดูกาลแรกตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสิบสาม ถือว่านานมากๆนะครับตอนนี้ฤดูกาลของพวกเขาเนี่ยดูดีมีชัยมากๆครับเป็นสิ่งที่แฟนๆนิวยอร์กเนี่ยโอ้โหมีความสุขมากๆเขาไม่เคยคิดเลยนะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยจะมาได้ไกลขนาดนี้คิดว่าตอนแรกๆในฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะเป็นฤดูกาลปูทางไปเรื่อยๆครับค่อยๆสร้างวัฒนธรรมในองค์กรได้โค้ชทอมทิบโดเข้ามาแล้วเนี่ยค่อยๆปรับไปเรื่อยๆผู้เล่นแต่ละคนในทีมเนี่ยตั้งใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการซ้อมการเล่นที่ไหนได้ครับโอ้โหพุ่งพรวดมาอยู่อันดับ
อือฮะ
สี่ ของฝั่งตะวันออกอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดในเกมเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการกลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่งของ Derrick Rose ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าย้อนกลับไปในสมัยมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาเคยเล่นอยู่ที่
อือฮึ
University of Memphis เล่นอยู่ปีหนึ่งครับก่อนที่จะเข้าสู่การ draft และที่พิเศษไปกว่านั้นครับในเกมเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นเกมครบรอบ สิบ ปีนะครับที่ Derrick Rose เนี่ยเขาคว้ารางวัล MVP ด้วยอายุที่น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ
อือฮึ
เอ็น บี เอ พอถูกสื่อถามเกี่ยวกับความรู้สึกเหล่านั้นครับเขาก็บอกว่าเขารู้สึก happy มากๆพอนึกย้อนกลับไปเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
story ที่แบบโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยจริงๆว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเหมือนจะเป็นการคว้า MVP การบาดเจ็บแล้วก็กลับมาต่อสู้มากมายเนี่ยมาถึงตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามีความสุขมากๆนะครับที่ณปัจจุบันยังคงสามารถเล่นอยู่ใน
อือฮึ
เอ็นบี เอได้
อืม
และก็มีการเล่นที่ถือว่าดีมากๆในตอนนี้ต้องบอกว่าเรื่องราวของ Derrick Rose เนี่ยนะครับสามารถเอาไปสร้างเป็นหนังภาพยนตร์เลยก็ได้นะครับเป็นหนังกีฬาแบบต่อสู้ตั้งแต่สมประสบความสำเร็จจนมาตกต่ำแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ในส่วนของยูทาห์แจ๊สเมื่อวานรับการมาเยือนของซานแอนโทนิโอสเปอร์สพวกเขาก็เอาชนะไปได้ตามคาดค่ะได้ผลงานการทำแต้มของโบยานบอกดาโนวิชได้การเก็บแต้มใต้แป้นการ rebound ของรูดี้โกแบร์รวมไปถึงเกมรับตลอดทั้งเกมแต่ประเด็นก็คือค่ะในเกมเมื่อวานแจ๊สนั้นขยายการเข้ารับชมของแฟนๆเป็น หกพันเจ็ดร้อยคนค่ะและในเกมเมื่อวานแฟนๆเข้ามารับชมถึง
อืม
หกพันห้าร้อย กว่าคน
อืม
ถือเป็นหนึ่งในสามของความจุสนามระดับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะมากที่สุดใน เอ็น บี เอ ขณะนี้ค่ะและสำหรับแฟนๆเนี่ยที่มีหลักฐานว่าฉีดวัคซีนครบโดสแล้วสามารถจองที่นั่งขอบสนามได้ตามปกติเลยค่ะตูนเชื่อว่ากว่าที่พวกเราเนี่ยจะสามารถเดินทางไปรับชม
อืม
เอ็น บี เอ ได้ค่ะสถานการณ์ของอเมริกาเนี่ยต้องกลับเข้าสู่สภาวะปกติอย่างแน่นอนค่ะยินดีกับพวกเขาด้วยจริงๆค่ะ
น่าจะนะครับ เราไปต่อที่ข่าวล่าสุดของชิคาโกบูลส์ครับโค้ชบิลลี่โดโนแวนได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะว่าทาง เอ็น บี เอ เนี่ยอนุญาตให้แซค ลาวินเนี่ยสามารถกลับมาทำการซ้อมได้แล้วเขาออกจากโควิด
อืม
สิบเก้า โปรโตคอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับณขณะนี้เนี่ยทีมได้พัก สอง วันเตรียมตัวที่จะลุยกับชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเช้าวันศุกร์หกโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเพราะว่าทางโค้ชเนี่ยเขาบอกว่าแซคลาวินเนี่ยจะสามารถลงทำการแข่งขันได้เลย เรายังไม่รู้นะครับว่าสภาพร่างกายของแซคลาวินเนี่ยจะเป็นยังไงหลังจากที่กลับมา
อือฮึ
แต่ณเวลานี้ครับมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้ว ถ้าเกิดเขายังคงแพ้อีกเนี่ยนะครับโอกาสในการลุ้น play in เนี่ยก็คงหมดแล้วล่ะครับในขณะที่แซคลาวินเนี่ยกำลังจะสามารถกลับมาได้
อืม
แต่เขาต้องขาดออลสตาร์อีกคนครับนั่นคือนิโคลาวุสวิชล่าสุดเนี่ยพลาดการลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด สอง เกมแล้วนะครับมีอาการบาดเจ็บที่สะโพก ทางทีมเนี่ยได้ตรวจสอบและเอ็กซเรย์และก็ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยไม่พบความเสียหายของกระดูกแล้วก็เส้นเอ็นถือว่ายังเป็นข่าวดี เราต้องรอตามข่าวกันอีกสักนิดนึงนะครับ แล้วถึงจะรู้ครับว่าเช้าวันศุกร์เนี่ยนิโคลาวุสวิชจะสามารถลงทำการแข่งขันเกมที่เจอกับชาร์ลอตฮอร์เน็ตได้หรือเปล่า
เราไปตามอาการบาดเจ็บของเคลลี่ อูเบลจูเนียร์กันซะหน่อยค่ะโค้ชสตีฟเคอร์เนี่ยได้บอกว่าหลังจากจบเกมเยือนกับนิวออร์ลีนเพลิแกนส์พวกเขาก็จะบินกลับไปที่ซานฟรานซิสโกแล้วก็จะมีการประเมินอาการบาดเจ็บของเคลลี่
ครับ
อูเบลจูเนียร์นะคะว่าจะเอาอย่างไรดีค่ะว่าจะสามารถทนเล่นต่อไปทั้งๆที่เจ็บแบบนี้ได้หรือไม่และถ้าเล่นต่อไปค่ะการบาดเจ็บในครั้งนี้จะมีผลในการเล่นต่อไปในอนาคตหรือไม่ถ้าอย่างไรต้องรอติดตามข่าวกันอีกสักพักหนึ่งนะคะแต่สถานการณ์ของ Golden State Warriors ในตอนนี้ค่ะคือพวกเขาเนี่ยลุ้นอยู่ที่อันดับ แปด นะคะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเข้าสู่การแข่งขัน Play In แล้วชนะในเกมแรกเลยเนี่ยก็จะเข้าสู่ Play Off ทันทีแต่ถ้าเกมแรกแพ้เนี่ยก็ยังคงมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะรอลุ้นกันต่อค่ะ
เราไปต่อที่ความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของ LeBron james กันสักหน่อยครับ
อือ
มีข่าวออกมาว่าทาง LA Lakers เนี่ยตั้งใจที่จะพัก LeBron James ในช่วง สอง เกมที่จะถึงนี้นะครับ ในเกมที่จะเจอกับ LA Clippers แล้วก็
อือฮึ
Portland Trail Blazers ซึ่งเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดด้วย ทางทีมให้เฝ้าระวังการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเขาไปก่อนครับ ตัวของ LeBron James เนี่ยนะครับเขาออกไปจากการแข่งขันในช่วงกลางควอเตอร์ที่ สี่ ในเกมที่เจอกับ Raptors ที่ผ่านมา
อือฮึ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถกลับมาทำการแข่งขันได้ ล่าสุดทางทีมก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคือต้องดูอาการกันเป็นวันๆ และก็คาดว่าในฤดูกาลที่เหลืออยู่เนี่ยก็อาจจะต้องมีการทำการพักของ LeBron James ต่อไป นั่นหมายความว่าทีมของพวกเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับอาการบาดเจ็บของ
อือฮึ
LeBron James มากกว่าอันดับแน่นอนครับ ที่เหลือเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับเพื่อนร่วมทีมแล้วครับว่าจะร่วมกันต่อสู้ได้ดีแค่ไหน แต่ถ้าเกิดในช่วง สอง เกมที่จะถึงนี้ครับ เกมที่จะเจอกับ LA Clippers กับ Portland Trail Blazers อย่างที่บอกเนี่ยพวกเขาแพ้ทั้ง สอง เกมเนี่ยก็มีโอกาสร่วงมาอยู่ในพื้นที่ Play In ทันทีเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่น่ากังวลอีกหนึ่งจุดนะครับของ
อือฮึ
LA Lakers ในตอนนี้เนี่ยนั่นคือเรื่องของเดนิส ทรูเดอร์รวมไปถึงการให้สัมภาษณ์ของเขาล่าสุดครับที่ออกมาบอกว่าตัวเขาและก็ LeBron James เนี่ยแน่นอนเลยเป็น สอง คนที่แน่นอนมากๆที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
อืม
ตอนนี้เนี่ยตัวของเดนิส ทรูเดอร์เนี่ยเขาอยู่ในโควิด สิบเก้า Protocol นะครับแม้ว่าจะไม่มีรายงานว่าเขาติดเชื้อหรือเปล่า แต่ก็คาดว่าตัวของเขาเนี่ยน่าจะติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้า
ค่ะ
เพราะว่าพักค่อนข้างนานกว่าจะกลับมาได้เนี่ยก็คืออีก สิบถึงสิบสี่ วันอย่างที่เคยรายงานให้ฟัง ถ้าสมมตินะครับว่า LeBron James เนี่ยเกิดมาติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงเพลย์ออฟขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับ
นั่นน่ะสิคะ
นั่นหมายความว่าตัวของ LeBron James เองเนี่ยเขาก็ต้องเข้าสู่โควิด สิบเก้า Protocol อย่างน้อยเนี่ยต้องมี
อืม
สอง อาทิตย์แน่นอน สอง อาทิตย์หายไปในเพลย์ออฟนี่ก็คือจบเลยนะครับไม่ไม่น่าจะกลับมาทำการแข่งขันทัน
จริงค่ะ อืม
ในซีรีส์ซีรีส์หนึ่งเราต้องมาติดตามกันนะครับในจุดนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่ากังวลมากๆสำหรับแฟนๆ แอล เอ Lakers ครับ
เราไปต่อกันที่การประกาศรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายนค่ะทางฝั่งตะวันตกได้แก่โค้ชไมเคิลมาโลนของทีมเดนเวอร์นักเก็ตกับผลงานพาทีมชนะ สิบสาม แพ้ สาม ค่ะ เป็นชัยชนะที่มากที่สุดของเดนเวอร์นักเก็ตในฤดูกาลนี้และในรอบเดือนนี้ด้วยค่ะ ทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยไม่มีจามาลเมอรี่จากอาการบาดเจ็บยังคงเดินหน้าสร้างผลงานอันยอดเยี่ยม
อืม
การคว้ารางวัลครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นการคว้ารางวัลครั้งแรกของตัวโค้ชมาโลนเองนะคะ ครั้งสุดท้ายค่ะที่โค้ชของทีมเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยสามารถคว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมได้ นั่นก็คือโค้ชจอชคาวในปี สองพันสิบสาม และทางฝั่งตะวันออกเนี่ยได้แก่โค้ชสกอตต์บรูคของทีมวอชิงตันวิซาร์ดกับผลงานพาทีมชนะ สิบสอง เกมแพ้ ห้า เกม นอกจากจะพาทีมชนะรวด แปด เกมแล้วนะคะ การวางแผนงานการใช้งานผู้เล่นเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆ
จริงครับ
ตอนนี้ค่ะกำลังจะยึดพื้นที่ Play In ได้สำเร็จด้วยค่ะ การคว้ารางวัลครั้งนี้ค่ะ ถือว่าเป็นการคว้ารางวัลครั้งที่ หก ในชีวิตการเป็นโค้ชของตัวเขาเอง และก็เป็นครั้งที่ สาม กับทีมวอชิงตันวิซาร์ดค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
เราไปต่อกันที่การประกาศรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนเช่นเดียวกันนะครับทั้งฝั่งตะวันตกเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากสเตฟเฟนเคอรีครับมนุษย์ต่างดาวจำแรงในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเขาพาทีมชนะ
อือฮึ
แปด แพ้ แปด นะครับแต่ผลงานส่วนตัวนี่คือสุดยอดมากๆค่าเฉลี่ยในการทำแต้มคือ สามสิบเจ็ดจุดสาม แต้ม หกจุดหนึ่ง rebound ในเดือนที่ผ่านมาสร้างประวัติศาสตร์มากมายเลยครับนั่นก็คือการยิง
อือฮึ
สาม คะแนนลงทั้งหมดในรอบเดือนเนี่ยเก้าสิบหก ลูกไม่เคยมีมาก่อนกด สามสิบ แต้มเนี่ยเป็นว่าเล่นเลย สิบสาม เกมกด สี่สิบ แต้มก็ดูง่ายดายมากๆเลยครับห้าเกมไปแล้วในช่วงเดือนเมษายนอย่างเดียวการคว้ารางวัลครั้งนี้นะครับถือเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด ในชีวิตการเล่นของตัวสเตฟเฟนเคอรีเองทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลยนะครับสำหรับสเตฟเฟนเคอรีในช่วงเดือนที่ผ่านมาในฝั่งตะวันออกครับน่าชื่นชมอย่างยิ่งนั่นคือจูเลียสแรนโดเขานำทีมนิวยอร์กนิกส์เนี่ยนะครับชนะ
อือฮึ
เก้า เกมติดเลยนะครับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาและในภาพรวมทั้งหมดก็คือชนะ สิบเอ็ด แพ้แค่ สี่ เกมเท่านั้นครับสำหรับนิวยอร์กนิกส์ในช่วงเดือนที่ผ่านมาผลงานของจูเลียสแรนโดนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แต้มต่อเกม เก้า rebound หกจุดสาม แอสซิสต์กดระดับ สี่สิบ แต้มเนี่ยไป สอง เกมกด สามสิบ แต้มเนี่ยไป เจ็ด เกมเลยนะครับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่คือเบื้องหลังความสำเร็จของนิวยอร์กนิกส์ครับครั้งสุดท้ายที่นิวยอร์กนิกส์มีผู้เล่นสามารถคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนแบบนี้ได้นั่นคือปี
อือฮึ
สองพันสิบสาม คาเมโลแอนโทนีหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับก็มาเป็นจูเลียสแรนโดเขากลายเป็นผู้เล่นคนที่สามนะครับของนิวยอร์กนิกส์ในรอบ สามสิบห้า
อือฮึ
ปีที่ผ่านมาที่สามารถคว้ารางวัลนี้ได้ผู้เล่นที่สามารถคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนมากที่สุดของนิวยอร์กนิกส์ยังคงเป็นแพทริกอีวิงนะครับห้าครั้งและรองลงมาก็เป็นคาเมโลแอนโทนีที่สองครั้งครับแล้วก็มาเป็นจูเลียสแรนโดในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลแห่งชีวิตของตัวจูเลียสแรนโดจริงๆนอกจากติด
ค่ะ
All Star แล้วเนี่ยเขาคือเต็งหนึ่งเป็นว่าที่เลยก็ว่าได้ครับผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมแห่งปีเท่านั้นยังไม่พอเขายังคงมีลุ้นนะครับในการติด
ค่ะ
All เอ็น บี เอ ไม่ว่าจะเป็นทีมสามทีมสองก็ตามเรามารอลุ้นกันและดีไม่ดีครับเขาน่าจะติด
อือฮึ
top ห้าด้วยนะครับในการลุ้นการคว้า MVP ของฤดูกาลปกติในฤดูกาลนี้ครับโอ้โหเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากๆของจูเลียสแรนโด
อือฮึ เรามาปิดท้ายกันที่รางวัล rookie ยอดเยี่ยมประจำเดือนค่ะ ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยได้แก่แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์ดราฟต์อันดับหนึ่งของมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟกับค่าเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดหก แต้ม ห้าจุดหนึ่ง rebound สามจุดสาม แอสซิสต์ค่ะ ถือว่าเป็น rookie ที่มีค่าเฉลี่ยระดับ ยี่ สิบ แต้มเพียงคนเดียวเท่านั้น การเล่นที่เต็มไปด้วยความมั่นใจของเขาค่ะ และการคว้ารางวัลครั้งนี้ถือเป็นการคว้ารางวัลครั้งที่ สอง ติดต่อกันของตัวเขาเอง
อืม
รอลุ้นรางวัล rookie แห่งปีต่อไปค่ะ และทางฝั่งตะวันออกค่ะ ได้แก่ draft อันดับที่ ยี่สิบเก้า อย่างมาลาคายฟลินของ Toronto Raptors ค่ะ กับผลงานค่าเฉลี่ย สิบสองจุดเจ็ด แต้ม สี่จุดหนึ่ง rebound สี่จุดแปด assist เขาลงมาเป็นตัวจริงในยามที่เฟร็ดแวนบรีแล้วก็คายลาวลี่เจ็บได้โอเคมากๆค่ะ
ใช่ครับ
ช่วยทีมได้เยอะมาก ขอแสดงความยินดีกับทั้ง หก คนด้วยนะคะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเรานะคะ ขอกำลังใจด้วยจ้ะขอไลค์ด้วยนะคะ
ขอซับด้วยนะครับ
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิป และก็ข่าวสารจาก เอ็น บี เอ ค่ะ นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ